ท่านประธานที่เคารพ กระผมนายชลน่าน ศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่านขออนุญาตใช้สิทธิสมาชิกอภิปราย กรณีที่กรรมาธิการได้เพิ่มเติม มาตราขึ้นมาใหม่ท่านประธานครับ ในมาตรา 12/1 เนี่ยเป็นการให้ยกเลิกความในมาตรา 29 แห่งพระราชกำหนดการประมงพ.ศ. 2558 และให้ใช้ข้อความต่อไปนี้แทนนะครับก็ว่าด้วยมาตรา 29 ใหม่ ที่ผมลุกขึ้นเนี่ยจะกราบเรียนกับท่านประธานว่า ต้องขอชื่นชมท่านประธานกรรมาธิการนะครับท่านกรรมาธิการทางกฤษฎีกาและฝ่ายเลขาของกรรมาธิการฝ่ายสภาเรานะครับที่ดูแลเรื่อง ข้อกฎหมายและดูแลเรื่องนิติวิธี นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งครับที่กรรมาธิการได้นำเอาหลักการ มาเพิ่มเข้า ในร่างของคณะกรรมาธิการ เป็นหลักการที่ สภารับไปแล้วในร่างของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่แตกต่างไปจากร่างหลักนะครับ ร่างหลักคือร่างของคณะรัฐมนตรีที่เรารับเป็นหลักการเป็นร่างหลัก กรรมาธิการไปเพิ่มหลักการขึ้นมาเป็น 5/1 ครับยกเลิกลักษณะต้องห้ามของกรรมาธิการผู้ทรงคุณวุฒิ ในวงเล็บยกเลิกความในมาตรา 15 และแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 17 และมาตรา 29 มาตรา 15 มาตรา 11 เราพูดไปแล้วจบไปแล้ว ผมเพียงแต่กราบเรียนท่านประธานว่านี่คือวิธีการที่ทำชอบด้วยนิติวิธี เห็นด้วยกับกรรมาธิการครับถ้าจะมีการเพิ่มเติมเข้าไปในตัวบทบัญญัตินะครับต้องมาเขียนไว้ในข้อสังเกตให้สมาชิก แห่งสภานี้ได้ให้ความเห็นชอบด้วย แล้วเป็นไปตาม บทบัญญัติของการตราพระราชบัญญัตินะครับอันนี้ชอบด้วยวิธีการ ผมขอสนับสนุนครับและก็ขอสงวนสิทธิ์ที่จะอภิปรายกรณีที่มีข้อสังเกตที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักการในมาตราต่อไปด้วยเห็นด้วยกับกรรมาธิการครับขอบคุณฮะ